สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันผมขอคนละ1ไลค์และกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กดแล้วขอบคุณทุกคนมากและไปดูคลิปกัน let's go เราเป็น damage ครับทุกคนมาดูกันปั๊บโอ้โห <laughs> ดาบยังโหดทุกคนโหดมากดาบแล้ว creeper จะกลายร่างเป็นยังไงเนี่ยนะทุกคน1 2 3เริ่ม โอ้โห ทุกคนครับ creeper กลายเป็น creeper สายฟ้ากันหมดเลยนะครับทุกคนดูดิถ้าพร้อมแล้ว3 2 1มาทุกคนตีกันเลยนะครับ1 2 3ปั๊มโอ้โห อย่างโหดทุกคนครับ
ครับ Official
โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยแล้วกันนะครับที่ผมแซมมี่ไซโคนกันอีกแล้วนะครับอยู่ในเกมของ Minecraft นะฮะวันนี้ก็อยู่กับช่วงสิ่งที่ไม่คิดว่าจะทำได้แต่มีอยู่จริงใน Minecraft EP 1นั่นเองนะครับก็น่าจะเป็น EP 1 แล้วก็เริ่มต้นเองนะครับก็คลิปส่วนใหญ่เนี่ยที่เราจะมาทดลองกันใน Minecraft วันนี้ก็จะเป็นส่วนใหญ่มาจากคลิป TikTok หรือว่า Minecraft หรือว่า YouTube Short นั่นเองนะครับผมก็เราก็จะเอามาแล้วก็เอามาทดลองกันว่ามันมีอยู่จริงใน Minecraft ด้วยเหรอครับประมาณนี้นี่ครับโอเคเราไปดูกันดีกว่าทุกคน let's go เอาละครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันต่อนะครับทุกคนรู้จักเกม Genshin Impact หรือเปล่าครับทุกคน เป็นเกมแนวผจญภัยในโลกใหม่ๆ ทั้งยังตีมอนเพื่อเก็บเลเวล และค้นหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเกม สามารถเล่นได้ทุกอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กหรือว่า iPad แท็บเล็ตเกมนี้ยังมีระบบธาตุทั้งหมด 7 ธาตุนะครับ ได้แก่น้ำแข็งไฟน้ำลมไฟฟ้าหิน และก็ธาตุไม้ที่กำลังจะมาในอนาคต และธาตุทั้งหมดเนี่ยสามารถใช้ด้วยกันเพื่อเป็น combo ได้นะครับ ในเกมนี้มี quest เนื้อเรื่องหลากหลายเลยครับทุกคนทำให้เราเนี่ยรู้จักตัวละครหรือ NPC มากขึ้นทั้งนิสัยใจคอประวัติความเป็นมาต่างๆ และช่วยเหลือชาวบ้านได้นะครับภาพสวยเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามและตัวละครเนี่ยออกแบบมาอย่างเท่เลยครับทุกคนตัวที่ผมชอบสุดมีชื่อว่าเฮโซเป็นตัวละครใหม่ที่ผมโคตรชอบเลยทุกคนเป็นธาตุลมนะฮะดูการ skill การเตะดูโคตรเจ๋งตัวเกมมีระบบหลากหลายนะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้เพื่อไปตีบอสระบบจัดทีมที่สามารถเล่นได้หลายตัวละครพร้อมกันและมีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นการน้ำชาทำอาหารหรือว่าตกปลานะครับเสียงพากย์ตัวละครเนี่ยยิ่งไม่ต้องห่วงเลยนะครับมีเสียงพากย์ทั้งหมด4ภาษานะครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษจีนเกาหลีญี่ปุ่นภาษาในเกมภาษาไทยก็มีนะครับทำให้ทุกคนเนี่ยเล่นเกมง่ายขึ้นมากเลยนะครับและใน patch 2.8 นี้ตัวละครที่เพิ่งมาใหม่นะครับมีชื่อว่าชิกาโนอินเฮโซหรือตัวละครที่ผมโคตรชอบเลยนะครับเป็นนักสืบหนุ่มอัจฉริยะผู้มาพร้อมกับสัญชาตญาณที่เฉียบแหลมและจิตใจที่งดงามมากเลยนะครับ บอกเลยว่า skill play ในการเตะต่อยของเขาเนี่ยโคตรเท่เลยนะครับทุกคน กินนี่หน่อย และ patch นี้มี skin ตัวละครที่เพิ่งมาใหม่ทั้งหมด 2 ตัวนะครับ เป็น skin ของดีลุกนะครับเพิ่มมหันรัตติการนั่นเองนะครับ จะวางจำหน่ายในร้านค้านะฮะ อีกหนึ่งตัวละครนะครับฟีเจอร์ห้วงฝันแห่งรัตติการ สามารถรับได้ในกิจกรรมเสียงมายาภาพล่องลอยหลังจากหมดกิจกรรมแล้วสามารถซื้อในร้านค้าได้เลย ยังไงก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะแล้วกันนะครับสำหรับเกม Genshin Impact สามารถโหลดได้ทั้ง Android และ iOS หรือว่าคอมพิวเตอร์หรือว่าได้ทุกเครือข่ายระบบนี้นะครับลิงก์โหลดของเกมไว้ใส่ไว้ใต้ description โอเคทุกคนหมดแล้วเราไปดูคลิปกันต่อดีกว่าทุกคน let's go โอเคครับผมทุกคนครับสิ่งแรกที่ผมจะมาลองทดสอบกันนะครับผมมันจะเห็นมาจาก Minecraft TikTok นี่นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าถ้าเรายิงธนูนั้นเนี่ยธนูเนี่ยมันจะหล่นพื้นแล้วก็กลายเป็นระเบิดตุ้มตุ้มลงรัวๆเลยทุกคนโอเคมันเป็นยังไงเรามาลองทดสอบกันดีกว่านะครับอย่างแรกเลยทำการใส่ command มานะฮะแล้วก็ปรับตรงนี้เป็น repeat หรือว่าเป็น command สีม่วงนี่นะครับแล้วก็ใส่ command นี้เข้าไปเลยนะฮะก็ประมาณนี้สำหรับใครที่อยากลองใส่ก็สามารถหยุดคลิปทำตามใส่กันได้นะครับผมก็โอเคจะได้เป็น command สีม่วงประมาณนี้นะครับแล้วก็ปุ่มมาหนึ่งปุ่มเพื่อแปะไว้ประมาณนี้นะฮะแต่ว่าอย่าเพิ่งกดนะครับทุกคนต่อไปนะครับ command ที่2นะฮะให้เราปรับตรงนี้เป็น chain นี่เองนะครับผมแล้วก็ใส่ command นี้เข้าไปเลยนะครับผมเป็น QSE นะครับแล้วก็ type arrow อะไรประมาณนี้เลยนี่นะครับผมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยหรือปรับตรงนี้เป็น R awake ด้วยนะครับเอา awake active นะครับผมเรียบร้อยครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราลองมากดปุ่มกันดูทุกคนปั๊บอย่างนี้นะฮะแล้วก็ลองยิงธนูดูนะครับว่าจะเป็นยังไงทุกคนโอเคเอาประมาณตรงนี้เลยกันนะครับ command จะได้ไม่พังด้วยนะฮะโอเคเริ่มเลยปั๊บนี่ครับทุกคน แล้วธนูเนี่ยมันก็จะลงพื้นรัวๆเลยทุกคนเห็นป่ะนี่มันก็จะเด้งแบบรัวๆทุกคนดูเฮ้บลงแล้วก็มันก็จะเด้งลงรัวๆเลยประมาณนี้ทุกคนนะครับบอกเลยว่าโคตรเจ๋งเลยนะครับก็เอาไว้สำหรับแบบว่าใครอยากลงถ้ำลึกๆนะฮะก็สามารถใช้ command นี้ลงได้นะครับเราไม่จำเป็นต้อง ขุดเองเลยนะไม่จำเป็นต้องขุดเองอ่ะทุกคนดูดิโคตรเจ๋งเลยนะครับทุกคนดูดิเห็นไหมฮะแล้วมันก็จะขุดลงข้างล่างไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับก็มีสิ่งนึงนะครับไม่จำเป็นต้องธนูก็ได้นะฮะเราลองเป็นตีศูนย์ไหมทุกคนก็เขียนว่า trident นะฮะ trident เราลองเป็นตีศูนย์แล้วกันนะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงเราก็แค่แก้ command นะครับตรงนี้จากเป็นธนูนะฮะลูกดอกธนูกลายเป็น trident นั่นเองนะครับแก้2อันเลยทุกคนนะฮะหลังจากที่เราแก้แล้วเราลองกดเช็คกันเลยแล้วกันทุกคนปั๊บประมาณนี้นะฮะแล้วเราลองปาตีศูนย์ลงพื้นดูนะครับทุกคนปั๊บประมาณนี้ทุกคนครับตีศูนย์มันก็จะเด้งขึ้นรัวๆเลยนะฮะโอ้ยเฮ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 ้ยเกิดอะไรขึ้นเอา อย่าบอกนะว่าโอ้โห โอเคผมรู้แล้วทุกคนครับเพราะว่าน่าจะเกิดการ ถ้าเราปาตีศูนย์ลงน้ำในทุกคน TNT มันจะไม่ทำงานใช่ไหมทุกคนมันก็เลยจะระเบิดรัวๆใช่ปะใช่ปะถ้าผมไม่ผิดเดี๋ยวลองดูก่อนลองใหม่ลองใหม่เรากดปุ่มยังผมลงกดปุ่มก่อนโอเคนี่ไงทุกคนจริงด้วยนะครับถ้าเราปาตีศูนย์ลงน้ำเนี่ยมันก็จะทำการระเบิดรัวๆเลยนะฮะดูถ้าเราไม่ปาลงน้ำก็จะกลายเป็นแบบนี้ทุกคนเห็นปะนี่มันจะลงรัวๆเลยเด้งรัวอะไรประมาณนี้นี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะเรามีอีกคำสั่งหนึ่งต่อไปนะครับผมจะทำการเสกเขาเรียกไงดีทุกคนกำลังสมมติว่าถ้าเรายิงธนูหนึ่งนัดนะฮะเราจะทำการเสก TNT เนี่ยลอยฟ้าไปทั้งหมด250บล็อกนั่นเองนะครับทุกคนเราดูกันเป็นยังไงปั๊บแล้วเราก็ทำการยิงธนูไปเลยทุกคนตรงนี้นะครับตอนนี้ปั๊บนี่เลยทุกคนเราทำการเสก TNT มาแล้วทั้งหมด250บล็อกนะครับบอกเลยว่าสูงมากๆเลยนะครับทุกคนใหญ่มากๆเลยโอเคเราสามารถยิงแล้วเสกได้เรื่อยๆเลยนะทุกคนสลับแบบว่าใครที่ต้องการเสกบล็อกนะครับไม่จำเป็นต้อง TNT นะทุกคนเราสามารถใช้แบบพวก diamond block ก็น่าจะได้นะครับทุกคนโอเคเราเป็น diamond diamond ore ดูทุกคนว่าจะได้หรือเปล่านะครับโอเคเรามาลองดูโอเคเราทำการแก้คำสั่งเรียบร้อยแล้วนี่ไงทุกคนถ้าเราปายิงธนูไปหนึ่งนัดปุ๊บมันจะกลายเป็น diamond ขึ้นฟ้าอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมก็มันจะเป็นตามลูกดอกที่เรายิงไปเลยนะครับอะไรประมาณนั้นนะต่อไปนะครับผมจะทำการยิงธนูหนึ่งนัดเนี่ยแล้วก็เราจะ TP เหมือน Enderman หรือเหมือนเราใช้ Ender Pearl เลยแต่ว่าเรายิงธนูแทนโอเคครับทุกคนใส่คำสั่งเข้าไปเลยครับประมาณนี้นะฮะแล้วก็ทำการกดปุ่มหนึ่งครั้งปั๊บประมาณนี้โอ้ยเอ้ยเอ้าเฮ้ยโอ้ อ๋อเมื่อกี้เหมือนว่าลูกดอกธนูเราจะอยู่ตรงนั้นนะฮะโอเคเราลองยิงธนูหนึ่งนัดนะครับประมาณนี้ปั๊บนี่เราก็จะทำการ TP ตามลูกดอกที่เรายิงไปเลยสมมติผมไปหาวัวตัวนู้นนะฮะปั๊บประมาณนี้นี่เอ้าโอเคเราต้องห้ามโดนเราต้องให้มันลงพื้นนะทุกคนโอเคยิงลงพื้นอะไรประมาณนี้เราก็จะทำการ TP ตามลูกดอกที่เราต้องการสมมติถ้าผมอยากกลับไปที่เดิมนะครับทุกคนเราแค่ยิงธนูไปประมาณนี้ปั๊บนี่เรากลับมาที่เดิมแล้วทุกคนบอกเลยว่าโคตรเก่งทุกคนครับเต็ม10ทุกคนให้คะแนนสลับ command นี้เท่าไหร่อย่าลืม tag เวลาแล้วก็ให้คะแนนด้วยแล้วกันนะครับ มาครับทุกคนต่อไปนะครับผมจะให้ทุกคนเนี่ยเดากันว่าถ้าดาบเพชรกับดาบเพชรรวมกันเนี่ยจะได้เป็นอะไรทุกคนในกล่องครับนี่ครับทุกคนลองคอมเมนต์เดากันลองดูก่อนแล้วกันนะครับผมก็อย่างแรกเลยนะครับให้เราทำการเอาดาบเพชรเนี่ยกับดาบเพชรผสมกันเราจะได้กลายเป็นดาบเพชรงอทุกคนอาจจะงงว่าทำได้ไงเดี๋ยวเราเฉลยใต้คลิปแล้วแบบว่าตอนท้ายคลิปแล้วกันนะครับผมก็นะครับนี่เราจะได้บอกเลยว่ามันไม่ได้มีแค่นี้ทุกคนครับมาดูกันว่า damage มันเท่าไหร่นะฮะลองดูกันลองตีแกะดูโอ้โหเสียตายเลยแต่ปกติตายหรือเปล่าทุกคนเราลองมาลอง damage ธรรมดาก่อนนะครับทุกคน damage ธรรมดาโอเคธรรมดา damage ธรรมดาประมาณ2ทีตายนะสำหรับดาบเพชรแต่ว่าถ้าเราใช้ดาบเพชรงอทุกคนครับมันเหมือนบวก damage เพิ่มขึ้นนะฮะก็น่าจะแรงขึ้นเท่าตัวเลยนะครับแต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้ไอ้ท่านผู้ชมจะรู้หรือเปล่าครับว่าถ้าเราเอาดาบเพชรธรรมดาดาบเพชรงอแล้วก็ดาบเพชรธรรมดาเนี่ยครับกันจะได้กลายเป็นอะไรทุกคนลองจินตนาการดูว่าดาบต่อไปเนี่ยมันจะลักษณะเป็นยังไงนั่นเองนะครับเราลองดูกันดีกว่าทุกคน let's go ต่อไปนะครับเราทำการเอาดาบเพชรกับดาบเพชรรวมกันข้างบนตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำการเอาดาบงอเนี่ยไว้ตรงนี้ปั๊บโอ้โหงอกว่าเดิมอีกทุกคนดูดิมันแบบมันค่อนข้างจะใหญ่เกินไปหรือเปล่าทุกคนใหญ่แบบใหญ่จัดๆเลยทุกคนดูดิดาบแบบโคตรโกงโอเคเราลอง damage กันดีกว่านะครับว่า damage เนี่ยจะเท่าไหร่นะฮะเราลองเป็น golem ด้วยกันนะครับลองใช้ดาบเพชรธรรมดาเลยว่า damage มันเท่าไหร่โอเคดาบเพชรนะครับปั๊บปั๊บปั๊บ4 5 6 7 8 9 10 11 12ประมาณ12ทีนะฮะโอเคต่อไปเรามาลองเป็นดาบ ดาบแบบอารมณ์เหมือนดาบอันนี้นะทุกคนครับดาบแฉลงดาบที่เราผสมตอนแรกนะฮะ3 4 5 6 7 8 9ประมาณ9ทีนะครับต่อไปเป็นดาบที่ค่อนข้างจะยาวแต่ว่าอย่าลืมนะทุกคนไม่ได้มีแค่นี้มันยาวอีกนะฮะโอเคเราลองดาบนี้กันทุกคน1 2เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มีสามารถทำให้บินได้ด้วยเนี่ย3 4 5 6 7 8 9ประมาณ9 damage เหมือนกันนะครับแสดงว่ามันมีดาบพลัง critical ด้วยนะฮะสามารถทำงัดเนี่ยให้สัตว์มันเวลี่ซอสเองนะครับสามารถทำให้ศัตรูที่เราตีเนี่ยขึ้นฟ้าได้ทุกคนโคตรเจ๋งแต่ว่าไม่ได้มีแค่นี้มาครับทุกคนลองจินตนาการดูนะครับถ้าเราดาบเพชรธรรมดาวางตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ดาบโคตรจะใหญ่นะครับที่เราเพิ่งทำ damage ไปเมื่อกี้นะลองมาวันนี้ทุกคนลองคิดสภาพดูครับว่ามันรูปร่างลักษณะจะเป็นยังไงทุกคนลองคิดสภาพดูนะครับโอเคเราลองมาดูกันดีกว่านะครับดาบเพชรดาบเพชรดาบเพชรโอเคเรา save ไว้หนึ่งอันแล้วก็ต่อไปดาบเพชรงอปั๊บโอ้โหงอกว่าเดิมอีกงอแบบโคตรงองอแบบไม่รู้จะงอยังไงแล้วดูกันดีกว่านะครับว่า damage จะเท่าไหร่นะฮะรอบเมื่อกี้มาเขียนว่า what is this นะฮะดาบอะไรวะเนี่ยนะครับเมื่อกี้ประมาณ9ทีนะฮะถึง golem จะตายเราดูรอบนี้นะครับทุกคน1 2อุ้ยมีฟ้าผ่าด้วย3โอ้โห คนรอบข้างตาย4โอ้โห 5 6โอ้โหแล้วมันก็บินด้วยนะครับ6และ7 8ประมาณ8ถึงประมาณ 7-8 ทีประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่า damage ระยะการตีระยะแบบวงกว้างเนี่ยมันจะยาวขนาดไหนเราลองไปใช้วัวแล้วกันทุกคนครับโอเคเราลองวางวัวเยอะๆนะครับให้ลองมาดูกันว่า damage ระยะกว้างเนี่ยมันเป็นยังไงนะทุกคนโอเคเราลองกันดีกว่านะครับโอ้โหไฟไหม้ปิดไฟไหม้แล้วทุกคนไฟจะไม่ไหม้เลยนะครับโอเคต่อไปเราลองมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงโอเคลอง damage โอ้โหเสียงเกมดังมากลองเป็น damage นะครับทุกคนมาดูกันปั๊บโอ้โห ดาบยังโหดทุกคนโหดมากเป็นไงทุกคนดาบยังโหดเลยทุกคนครับเมื่อกี้โอเคทุกคนอาจจะเห็นภาพช้าเดี๋ยวลองใหม่อีกครั้งนะฮะวัวเราวัวเป็นหนึ่งฝูงนะครับแล้วเราลองตีตรงกลางให้ติดตัวเดียวปั๊ม ยังโหดโหดมากดาบอะไรวะเนี่ยอย่างเจ๋งเลยทุกคนดูนะฮะ ดูให้ดูภาพชัดอีกกันอีกทีนะฮะปั๊มทีเดียวตายเลยทุกคนแต่ทุกคนอย่าลืมนะฮะไม่ได้มีแค่นี้ต่อไปนะครับผมอยากให้ทุกคนจินตนาการก่อนที่เราจะไปเจอของจริงนะฮะใช้ดาบเพชรธรรมดา4 อัน 1 2 3 4 แล้วก็ดาบที่เราตีแล้วเป็นสายฟ้านะฮะวางไว้ตรงกลางอย่างนี้นะทุกคนอย่างนี้นะครับทุกคนลองจินตนาการดูว่ามันจะยาวขนาดไหนนะฮะโอเคเราลองดูกันเลยดีกว่าครับ1 2 3 4แล้วก็ใส่ตรงนี้ไปวันนี้อาจจะเสียงแปลกๆนะครับทุกคนแต่ว่าดาบโคตรใหญ่เลยทุกคนอาจจะเสียงแปลกตอนนี้ค่อนข้างเจ็บคอนะบัตวายทุกคนมันเป็นไปได้ยังไงมันเป็นไปได้ยังไงทุกคนดูดาบยาวกว่าเดิมอีกเราดูกันว่ามี damage อะไรบ้างเองนะครับมาทุกคนครับเราลองเหมือนเดิมนะฮะแต่ว่ารอบนี้ผมจะลองกับ creeper ด้วยนะครับผมอยากรู้ว่า creeper เนี่ยมันจะกลายร่างเป็นสายฟ้าหรือเปล่าโอเคอย่างแรกเลยเราทำการวางโคตรโคตรวัวก่อนทุกคนครับหมายถึงว่าเราลองวางวัวเยอะนะฮะเราวางสิ่งมีชีวิตโคตรจะเยอะเลยตรงนี้นะครับแล้วเรามาดูว่าดาบเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนนั่นเองนะครับทุกคนโอเคเราวางวัวก่อนนะครับโอเควางประมาณนี้แล้วทุกคนต่อไปนะครับเราลองตีกันเลยดีกว่านะครับตีตรงกลางๆประมาณนี้ปั๊บ ตายกันหมดเลยแล้วก็มีตัวที่บินได้ด้วยนะครับทุกคนโอเคต่อไปนะครับผมจะอยากจะลองกับ creeper นะว่าจะเป็นยังไงทุกคนครับเพราะว่าปกติเนี่ยเวลา creeper โดนสายฟ้ามันจะกลายเป็น creeper โคตรโหดโอเคผมขออนุญาตวาง creeper ก่อนแล้วกันฮัลโหลฮัลโหล วาง creeper เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคทุกคนลองดูว่าถ้าผมใช้ดาบแล้ว creeper จะกลายร่างเป็นยังไงนี่นะทุกคน1 2 3เริ่ม โอ้โห ทุกคนครับ creeper กลายเป็น creeper สายฟ้ากันหมดเลยนะครับทุกคนดูดิเนี่ยฮะอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่า creeper เนี่ยค่อนข้างจะเป็นสายฟ้ายากเพราะทำไมทุกคนดาบมัน damage แรงเกินนะครับผมไม่รู้ว่า damage เท่าไหร่เอาเราลองตี iron golem ดูนะครับเราตีทั้งหมดกี่ทีแล้ว1 2 3 4 5โอ้5ทีนะฮะโอเคประมาณ5ทีแล้วก็6โอเค damage ก็น่าจะไม่เพิ่มขึ้นนะแต่ว่าเอฟเฟกต์ค่อนข้างจะโหดขึ้นนะครับทุกคนดูดิตีทีเดียว damage โคตรเก่งเลยทุกคนดูดิโอ้โหดาบแบบดาบอะไรก็ไม่รู้นะทุกคนจะตั้งชื่อดาบนี้ว่าอะไรลองคอมเมนต์กันแล้วกันนะครับเหมือนที่ผมบอกไปนะฮะมันยังไม่หมดแค่นี้ทุกคนมันไปได้อีกโอเคเราลองวางดาบตรงนี้นะครับแล้วก็ทำการวางดาบที่เราเพิ่งตีพวก creeper ไปเมื่อกี้นะลองวางไว้ตรงกลางจะเป็นไงทุกคนลองจินตนาการดูแล้วกันนะครับโอเคเรามาเริ่มกันดีกว่านะครับ1 2 3 4 5แล้วก็ไว้ตรงกลางนะทุกคน6โอ้โห ยาวกว่าเดิมอีกทุกคนนะครับดูสังเกตนะฮะมันยาวกว่าเดิมมากๆเลยทุกคนอันนี้คือดาบที่เราตีเมื่อกี้อันนี้คือดาบที่เราเพิ่งค้าเมื่อกี้นะฮะยาวกว่าเดิมแน่นอนครับทุกคนโอเคเรามาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนี่นะครับทุกคนดูดิมาครับก่อนอื่นเลยนะฮะเหมือนเดิมนะครับเรามาลงกับวัวกันดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับผมบอกเลยว่าดาบเนี้ยค่อนข้างจะเจ๋งอย่างนึงทุกคนครับมันไม่ได้มีแค่สายฟ้านะทุกคนทุกคนคิดว่าสายฟ้าก็โหดเลยนะครับแต่ว่าอย่าลืมนะฮะอันนี้ไม่ได้มีแค่สายฟ้านะทุกคนเรามาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกคนหนึ่งพร้อมไหมทุกคนถ้าพร้อมแล้ว3 2 1มาทุกคนตีกันเลยนะครับ1 2 3ปั๊มโอ้โห อย่างโหดทุกคนครับมีความเป็นระเบิดนิดนึงทุกคนเห็นป่ะเมื่อกี้ เนี่ยทุกคนเห็นว่ามันจะมีระเบิดด้วยนะฮะมันไม่ได้มีแค่สายฟ้าแบบก็ตอนแรกอ่ะดาบเมื่อกี้นะครับก่อนหน้านี้มันจะมีแค่สายฟ้าลงหัวใช่ไหมทุกคนแต่ว่ารอบนี้มันจะมีระเบิดลงหัวด้วยนะทุกคนสังเกตระเบิดตรงพื้นนะดูนะครับ เห็นไหมทุกคนมันมีเอฟเฟกต์ระเบิดเป็นควันด้วยนะทุกคนอย่างเจ๋งเลยทุกคนครับดูอานุภาพความแรงนะครับอันนี้คือแค่สายฟ้าระเบิดเล็กๆตอนแรกนะครับแล้วเราทุกคนลองดูดาบที่ผมเพิ่งตีไปเมื่อกี้รูระเบิดเนี่ยใหญ่กว่าเมื่อกี้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับทุกคนเยอะเกินนะทุกคนเยอะแบบไม่รู้จะเยอะยังไงเลยนะทุกคนดูดิตีหนึ่งทีปั๊ม ระเบิดอานุภาพแรงสูงเลยแต่ว่าทุกคนครับไม่ได้มีแค่นี้ก็บอกแล้วครับมันไม่ได้มีแค่นี้ทุกคนต่อไปนะครับทุกคนเรามีทั้งหมด5ดาบให้ทุกคนเราเพิ่มดาบที่6ลงไปดาบที่6แล้วก็ใส่ไอ้นี่เข้าไปลองดูว่าจะเป็นยังไงครับทุกคน1 2 3 4 5 6ใส่อันกลางเข้าไปปั๊บโอ้โหยาวกว่าเดิมไปทุกคนเห็นไหมมันยาวกว่าเดิมนะครับเรามาลองดูว่า damage อานุภาพของมันจะเป็นยังไงเอาล่ะทุกคนครับถึงเวลาทดลองดาบแล้วนะครับว่าอานุภาพจะเป็นยังไงผมจะทำการเสกวัวแล้ว1 2 3ปั๊มโอ้โห บริเวณรอบนี้วัวที่ผมเสกไปแล้วมันเดินหนีตายกันหมดเลยนะทุกคนแต่ว่าทุกคนรู้ป่ะครับ damage มันแรงขนาดไหนทุกคนเรามาลองดูกันผมจะตี golem หนึ่งทีนะฮะปั๊ม ตายเลยทุกคนแล้วก็ผมลองมาเสกเป็นตัวค่อนข้างจะโหดกว่า golem หน่อยแล้วกันนะครับทุกคนก็จะเป็นWither นะฮะเรามาดูกันจะเป็นยังไง Wither นะครับทุกคนหนึ่งที ตายเลยนะครับต่อไปนะครับลองเป็น Elder Dragon Elder Guardian ดูทุกคนครับ1 2 3มานี่ไปไหนโอ้โหดีจะตายเลยทุกคนครับมีไหมฮะมีไหม dragon dragon อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องตีนะโอเคทุกคนเป็นไงครับแต่ว่าอย่าลืมทุกคนดาบไม่ได้มีแค่นี้แต่ดาบมันโคตรยาวทุกคนครับดูเอฟเฟกต์ของดาบมันนะทุกคนเอาดาบมาต่อกันแบบ5 6 7 8 ดาบนะฮะประมาณเล่มนะฮะโอ้โหหลายเล่มมากโอเคแต่ว่าไม่ได้มีแค่นี้ทุกคนเรามาลองดีกว่าต่อไปครับดาบที่7ทุกคนครับใส่ดาบที่7ไปแล้วก็เอาดาบนี้ออกแล้วก็ใส่ดาบที่เราเพิ่งเล่นเมื่อกี้ไปครับเนี่ยทุกคนเราลองมาดูว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนบอกเลยว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับโอเคต่อไปเราใส่ดาบที่7ลงไปปั๊บอย่างนี้นะฮะแล้วก็ใส่ดาบยาวลงไปนี่ยาวกว่าเดิมอีกนะครับทุกคนอันนี้น่าจะหมดแล้วนะครับเราไม่เอาวัวแล้วทุกคนครับผมน่าจะเบื่อวัวแล้วต่อไปนะครับเราลองเสก Wither ไอตัวเมื่อกี้ที่เราตีทุกคนหลายๆตัวดูแล้วกันนะครับประมาณสัก4 5 4ตัว5 6 7ตัวนะครับแล้วเราลองมาตีกันว่าจะเป็นยังไงเอ้าจะบินไปไหน จะบินไปไหนจะบินไปไหนเอ้าหมดแล้วเหรอบอกเลยโคตรแรงทุกคนครับ1 2 3เอา3ไม่ติด3ไม่ติดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่3 4 5 6 7 8ตัวทุกคนปั๊ม เอ้าตายหมดอ่ะเหลือหนึ่งตัวนะครับแปลว่าระยะมันก็ไม่ได้ไกลมากอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าค่อนข้างจะแรงเลยนะครับทุกคน damage ก็แบบ this need to stop <laughs> ฉันต้องการหยุดมันเลยทุกคนครับบอกเลยดาบอย่างโหดเลยทุกคนครับดูประมาณนี้นะฮะทุกคนดูดาบดิลักษณะดาบมันโอ้โหดาบอะไรวะเนี่ยโคตรเจ๋งเลยนะครับก็โอเคเรามาเฉลยกันดีกว่านะครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงก็คือว่ามันเป็น Data Pack นะครับหรือว่ามันก็ไม่เชิง mod ทุกคนมันคือ Data Pack เอาเหมือน edit ตัวเกมอะไรประมาณนี้นะครับแล้วเราสามารถ craft ของได้นะครับผมก็เครดิตผมจะใส่ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมเอาล่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ทุกคนหวังว่าทุกคนน่าจะชอบหรือว่าสนุกกับคลิปนี้แล้วกันนะครับก็ใครชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับผมก็คราวหน้าทุกคนอยากให้ผมเนี่ยทดลองอะไรหรือว่ามีคลิปวิดีโออะไรใน TikTok หรือว่าคลิปวิดีโอใน YouTube เนี่ยให้ผมทดลองก็ลองแปะลิงก์หรือว่าแปะชื่อคลิปอะไรไว้ใต้คลิปเลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผมก็ลืมบอกเลยทุกคนครับสำหรับดาบอันนี้ทุกคนให้คะแนนเต็ม10เท่าไหร่อย่าลืมแท็กเวลาแล้วก็ให้คะแนนเต็ม10ด้วยกันนะครับว่าให้คะแนนเต็ม10สำหรับ Data Pack ดาบนี้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันเลยแล้วกันสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม หวังว่าทุกคนสนุกนะครับ